องค์ฝึกฝนตนเองจนตรัสรู้ และเมื่อตรัสรู้แล้วเป็นสัมมาสัมพุทธะ รู้แจ้งโลกเป็นสัพพัญญูรู้ทุกเรื่องเลยกลับรู้ทุกเรื่องทุกอย่าง ว่าระหว่างการใช้ชีวิตก่อนตายเราจะเจริญได้อย่างไร จะรวยทำยังไงจะสวยทำยังไง จะสูงสักทำยังไงนะ รูปงามผิวพรรณงามจะทำยังไงตรัสบอกไว้หมด นะ อย่างคนจะมีรูปงามผิวพรรณงามเนี่ยพระองค์ซึ่งเป็นผู้ฉลาดในเรื่องของกรรม มีมหากรรมวิภังค์ญาณในการจำแนกกรรมอย่างละเอียดพระองค์บอกเลยว่า เธอต้องเป็นผู้ไม่มักโกรธ ไม่มากไปด้วยความคับแค้นใจ ถูกว่าแม้มากก็ไม่ขัดเคืองไม่ฉุนเฉียวไม่กระฟัดกระเฟียดไม่กระด้างกระเดื่อง ไม่แสดงความโกรธความขัดเคืองหรือความไม่พอใจให้ปรากฏ นะ นี่จะเป็นผู้มีรูปงามผิวพรรณงามน่าดูน่าชมยิ่งนัก จะมีทรัพย์มากทำอย่างไรพระองค์บอกว่าต้องเป็นผู้ที่ให้ ข้าวน้ำผ้ายวดยาน ระเบียบของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยประทีปโคมไฟแก่สมณะหรือพราหมณ์ นะ จะสูงสักทำอย่างไร เช่นละความตระหนี่ นะจะได้เกียรติศักดิ์อันใหญ่ หรือไม่เกียจกันตัดรอนผู้ที่เขาเคารพนับถือกราบไหว้บูชาสมณะหรือพราหมณ์